ชาวบ้านสะพานลาวรวมตัวถือป้ายเดินไปขับไล่ผอ.โรงเรียนบ้านป่าไม้สะพานลาว สาเหตุมีพฤติกรรมไม่โปร่งใส วันที่ 2 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านหมู่บ้านสะพานลาว ตำบลสหกรณ์นิคม อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ได้ร่วมกันพร้อมป้ายข้อความเดินขบวนขับไล่ผอ.โรงเรียนบ้านป่าไม้สะพานลาว ให้ออกนอกพื้นที่เนื่องจากกระทำตัวไม่เหมาะสมเข้ากับชาวบ้านไม่ได้ พร้อมทั้งชาวบ้านได้เรียกร้องให้ทางผอ.สำนักงานเขตการประถมศึกษาได้ทำการตรวจสอบพฤติกรรม และการบริหารงานจำนวน 6 ข้อ โดยมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ 1. เรื่องได้การได้รับของบริจาคจากภาคเอกชนแล้วไม่แจกให้นักเรียนให้หมด 2. เรื่องการจัดซื้ออุปกรณ์การศึกษาที่ไม่โปร่งใส 3. เรื่องการจ้างให้คนสนิทมาดำเนินการเกี่ยวกับอาหารของเด็กนักเรียน 4. ให้คนสนิทขายขนมให้แก่เด็กนักเรียนภายในโรงเรียน 5. การจัดให้คนสนิทเรียกเก็บค่าสอนพิเศษแก่เด็กนักเรียนนอกเวลาเรียน 6. การปฏิบัติต่อเด็กนักเรียนอย่างไม่เป็นธรรม สำหรับผอ.รายนี้ก่อนหน้านี้เป็นผอ.อยู่โรงเรียนบ้านกองม่องทะ แล้วก็ถูกชาวบ้านกองม่องทะขับไล่จนต้องย้ายออกไปเป็นผอ.โรงเรียนบ้านป่าไม้สะพานลาวปัจจุบันนี้ และแล้วก็มาโดนชาวบ้านประท้วงขับไล่เหมือนกัน ไม่แตกต่างกับอยู่โรงเรียนกองม่องทะ ชาวบ้านก็ได้ขับไล่เช่นนี้ ก็เป็นเพราะเป็นเรื่องความไม่โปร่งใสอีกเช่นกัน โอกาสนี้ทางตัวแทนชาวบ้านที่รวมตัวขับไล่ได้มีการสอบถามถึงกรณีที่ผอ.ไม่ให้ชาวบ้านในพื้นที่ทำการค้าขายในโรงเรียนได้ แต่ไปเอาบุคคลภายนอกเข้าไปค้าขายแทน ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านสามารถเข้าไปค้าขายได้ตามที่ทางโรงเรียนเปิดโอกาสให้ แต่เมื่อผอ.ย้ายเข้ามาอยู่ก็ไม่ยินยอมให้เข้าไปทำการค้าขายได้ แต่กลับไปเอาบุคคลนอก ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับผอ.เข้าไปขายแทนในส่วนตัวผอ.โรงเรียนบ้านป่าไม้สะพานลาว ได้ชี้แจงว่าในช่วงนั้นได้เกิดสถานการณ์โควิด -19 หากให้ชาวบ้านเข้าไปค้าขายจะต้องมีการตรวจสวอปทุกวันทำให้ไม่สะดวกกับผู้ค้าขายในโรงเรียน และก็ยอมรับว่าตนเองได้กระทำการใดๆลงไปโดยพลการ โดยไม่มีการประชุมกับชาวบ้านซึ่งเป็นผู้ขายรายเก่าก่อน โดยได้เอาบุคคลอื่นเข้าไปค้าขายแทนสำหรับผู้อำนวยการสำนักการประถมศึกษาเขตพื้นที่ที่ 3 ไซโยก ได้เดินทางเข้าไปยังจุดที่ชาวบ้านรวมตัวขับไล่ผอ.โรงเรียนบ้านป่าไม้สะพานลาว ได้ชี้แจงกับประชาชนอย่าให้ใช้อารมณ์ต่อกัน รับปากว่าจะเร่งดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุเรื่องนี้ ให้กับชาวบ้านอย่างด่วนที่สุด ขอให้ประชาชนรอฟังข่าวการสอบสวนของคณะกรรมการก่อน ย้ำขอความร่วมมือจากชาวบ้านให้รอการสอบสวนของคณะกรรมการให้ชัดเจนก่อน และชาวบ้านได้สลายตัวเพื่อรอฟังการสอบสวนเรื่องนี้จะออกมาอย่างไรต่อไป
อ๋อ
ไปตั้งแต่6 โมงกว่า แต่ที่ไปที่มานี่ก็คือ แต่อะไรอะเด็กนักเรียนเล่นฟุตบอลแล้วทะเลาะกันแล้วผู้ปกครองไม่ยอม
ครับ
ผอ.น้ำก็เลยบอกว่า ยังไงอะ ไม่ให้ไปแข่งทั้งคู่ในฟุตบอลเครือข่าย
อืม ครับ
ก็เลยจุดประเด็นตรงนี้ทำให้ไม่พอใจกันเลย
อ๋อ
คุยเรื่อย
ครับครับ
เรา
ได้ครับ
ก็ไปหารือที่เขตมาแล้วแหละ
ครับ
หาทางออกให้แล้วตอนนี้ชาวบ้านไม่ยอม ก็เลยว่า